อากาศเริ่มดีแล้ว เย็นมากแล้วนะคะ ประมาณห้าโมงหกโมงนะฝนตกนะนะคะ ตอนนี้อบอ้าวอยู่เนาะ ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวป้าติ๋มโทรกลับนะคะเพื่อนๆ ขออนุญาตไม่รับสายนะคะ เดี๋ยวป้าติ๋มลง ลงไลฟ์ลงเวทีก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยรับสายเดี๋ยวค่อยโทรกลับนะคะ อยู่ในแพลตฟอร์มของ Facebook เนาะ ก็อยากให้ใช้เครื่องไม้เครื่องมือของ Facebook ที่เขาให้มาเนาะ มีอยู่ ช่อง stream ขออนุญาตไม่รับสายนะคะ เดี๋ยวป้าติ๋มลง ลงไลฟ์ลงเวทีก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยรับสายเดี๋ยวค่อยโทรกลับนะคะ หลังจากเล้งมานานเนาะข้าวแถวบ้านก็ เริ่มเหี่ยวนะคะ เหี่ยว นะคะ ตอนนี้อบอ้าวอยู่เนาะ แรงมากจริงๆ <laughs> เอาแค่ยี่สิบนาทีพอนะคะ ป้าติ๋มมีธุระนะคะ อากาศหลังฝนตกก็อบอ้าวหน่อยหนึ่ง สวัสดีจ้าลูกชาย ฝนที่บ้านตกแล้ว ดีใจ ช่องสตรีมนะคะ ตอนนี้อบอ้าวอยู่เนาะ ช่องสตรีม วันนี้ขอมารายงานตัวนะคะทุกคน เห็นอากาศดีค่ะเย็นชุ่มฉ่ำแล้วฝนก็ตกมาเย็นแล้วนะคะ ไลฟ์สดแล้วก็ ช่องคุณคิดอะไรอยู่นะคะแล้วก็ช่องรีว คลิปสั้นรีวนะคะ ก็ไลฟ์สดแล้วก็ ช่อง stream คือช่อง คุณคิดอะไรอยู่นะคะเนาะคลิปยาวนะคะ ยาวสามนาทีขึ้นไปหรือว่าคะ นาทีครึ่งขึ้นไปนะคะ ทุกคนขาสิบห้าวิก็ได้สามสิบวินะสามสิบนาทีก็ได้นะคะ ขออนุญาตนะไม่รับโทรศัพท์ หลาย ตกพอได้ยินได้น้ำโอ่งหนึ่ง นะคะ อากาศเริ่มดีแล้ว เย็นมากแล้วนะคะ ประมาณห้าโมงหกโมงนะฝนตกนะทุกทุกท่านนะคะ ป้าติ๋มมารายงานตัวค่ะ หลังจากเล้งมานานเนาะข้าวแถวบ้านก็ เริ่มเหี่ยวนะคะ เหี่ยว ช่องสตรีม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้ก็มายืนยันตัวตนเนาะ หลายวันแล้วเนาะไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะคะ แรงมากจริงๆ อากาศเริ่มดีแล้ว เย็นมากแล้วนะคะ ประมาณห้าโมงหกโมงนะฝนตกนะ มาแล้วจ้าฝนก็ตกเนาะ ฝนตกแล้วจ้า บ้านโคกไผ่ <laughs> หลังจากแล้งมานาน สวัสดีจ้าทุกคนนะคะ มายืนยันตัวตนในวันฝนตก นะคะทุกๆช่องนะคะใช้ให้หมดเลยนะคะ <laughs> ขออนุญาตไม่รับสายนะคะเดี๋ยวป้าติ๋มลง ลงไลฟ์ลงเวทีก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยรับสายเดี๋ยวค่อยโทรกลับนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ป้าติ๋มมารายงานตัวค่ะ ป้าติ๋มไม่ได้ค่อยไลฟ์นะคะ <coughs> ช่วงนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มายืนยันตัวตนเนาะ หลายวันแล้วเนาะไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะคะ ไลฟ์สดแล้วก็ ช่องคุณคิดอะไรอยู่นะคะแล้วก็ช่องรีว คลิปสั้นรีวนะคะ ก็ไลฟ์สดแล้วก็นิดนึง ตอนหกโมงนะคะ ป้าติ๋มจะรอเพื่อนๆอยู่สักพักหนึ่งนะคะ มาแล้วจ้า